ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ฮัลโหลน้องทอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่รู้หรือเปล่าพี่ชมพู่เนี่ยนะชอบกินไวๆมากโดยเฉพาะสองรสชาติเนี้ย
รสอะไรคะ
จะรสอะไรก็นี่เนี่ยวางขายอยู่เนี่ยรสหมูสับแล้วก็รสหมูสับต้มยำ
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าคนสวยแบบพี่นี่นะคะต้องชอบรสหมูสับอยู่แล้วค่ะเพราะว่าซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวนะคะรสชาติเข้มข้นเป็นสูตรเฉพาะของไวๆค่ะ
ถูกต้องเลยเวลาสวยๆพี่กินรสหมูสับแต่เวลาอยากแซ่บนะก็กินรสหมูสับต้มยำ
ทั้งสวยทั้งแซ่บ
ก็ใช่อะสิเพราะว่ารสหมูสับต้มยำเนี่ยนะเขาเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะหอมกลิ่นมะนาวมาก
เลิศมากค่ะคุณพี่ค่ะ
นี่แล้วไวๆกับพี่นะสโลแกนเขาคล้ายกันด้วย
ยังไงยังไง
ไวๆเข้มข้นจนต้องเบิ้ล
โอ้ยลูกค้าตัวจริงจริงเลย
จัดมาให้หน่อย
ได้เลยค่ะเท่าไหร่คะ
เอามาอย่างละ10 ตัน
โอ้โหเรียก10 ล้อเลยนะคะ
เดี๋ยวจะไปทำอะไรไปถมที่หรือไงเอามาอย่างละโหล
อ๋อมาขนของ ได้ค่ะ
ผัวกับลูกพี่ก็ชอบกิน ทำไมก็มีแล้ว สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีจะบ้าเหรอนั่นแม่ฉัน
ก็ผมทองซะเหมือนกันเลยอารมณ์ดีมาเชียวทำไมเมื่อคืนสามีจัดให้กิน
ก็สอง จะบ้าเหรอเธออย่ามาทะลึ่งกับฉัน ฉันหมายถึงว่าผัวฉันเนี่ยได้เลื่อนขั้นแล้วย่ะ
อุ๊ยเลื่อนขั้นกับทำงาน
เฮ้เล่นเกมเลื่อนขั้นจากเวล3ไปเป็นเวล4
พูดทำเป็นคุยสู้ผัวฉันก็ไม่ได้
ทำไมหรอ
เดี๋ยวนี้เขาทำฟาร์มปศุสัตว์แล้ว
อุ๊ยฟาร์มหมูหรือฟาร์มไก่
จับโปเกมอน
เฮ้ โอ้โหเกมเธอนี่มันเชยแล้วไม่มีใครเขาเล่นแล้วย่า
เชยที่ไหนเขาจับโปเกมอนเสร็จไปฝากไว้ในฟาร์มเฮเด
โอ้โหเก่ากว่าเดิมอีกเดี๋ยวนี้เขาเล่นเกมโดดล่ม PUBG กันแล้ว
อะไรไม่เห็นรู้จักเลยฉันรู้จักแต่ผัวฉันจะทำฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดอีกแล้วอะไรอ่ะ
ก็เลี้ยงมาริโอไว้บ่งเห็ด
โอ้โหเก่าเก่าเธอ
เก่าตรงไหนแล้วผัวจะขายสูตรคอนท่าด้วยนะ
คอนท่าอีกไอ้การใหญ่ๆอะนะ
ใช่
โอ้ยเก่าจริงด้วยว่ะ
งูกินหางไหมล่ะ
เจ้างูน้อยก็เล่นด้วย
ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวฉันไปให้อาหารธรรมก๊อตก่อนนะ
โอ้โห โอ้ my god
เอ๊ะดึงดึง อุ้ยเข้ากันจังเลยตั้งคณะไหม
ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวเคลียร์เรื่องนี้ก่อน